ช่วงนี้หลายทีมเริ่ม pre-season กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าแคมป์ฝึกซ้อมกันตามแต่แผนแต่ละทีมนะครับ บางทีมก็เรียกว่าเอาผู้เล่นส่วนใหญ่มาเข้าแคมป์ก่อนแต่ว่าตัวหลักๆยังให้พักอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแผนของแต่ละสโมสรว่าจะวางแผนกันอย่างไรนะครับ ช่วงเวลา pre-season 6 สัปดาห์ 8 สัปดาห์นะครับ ก่อนที่จะไปแข่งขันกันในเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการเปิดตัวผู้เล่นใหม่ก็เริ่มคึกคักนะฮะ วันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เรื่องของ True Bangkok United หนึ่งในทีมระดับหัวแถวของเมืองไทยเนี่ยก็มีการเปิดตัวนักเตะใหม่เป็นกองหลังบราซิล ชื่ออะไรฟิลิปมาอานะครับเป็น Brazilian ที่เข้ามาเสริมทีมในฤดูกาลล่าสุดนะครับ แต่ว่าประเด็นที่อยากจะคุยเนี่ยจะคงจะเป็นเรื่องข่าวลือกับพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดามากกว่านะครับ เพราะว่าหลายสื่อก็ลงข่าวเรื่องนี้ติดต่อกันมาหลายวันนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการสักทีว่าพี่มุ้ยไปไหนนะครับ เพียงแต่ว่าทุกกระแสมุ่งเป้าไปที่ True Bangkok United นะครับ เรื่องนี้ผมก็เลยลองไปสืบๆมานะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตามโผนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นไปตามโผนั้นไม่ได้มีการพลิกล็อกอะไรนะครับ พี่มุ้ยอาจจะอยู่ที่ BG เหมือนเดิม แต่เปลี่ยนมาเป็น True Bangkok United นะครับ ทั้งนั้นและทั้งนี้เนี่ยก็ยังไม่ 100%นะครับ เพราะว่ามันอาจจะต้องเช็คในเรื่องสภาพร่างกายก่อนว่าธีรศิลป์เองมีความพร้อมของสภาพร่างกายมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนที่เขาไม่ได้ไปต่อกับ BG ปทุมเนี่ยสาเหตุหลักๆ ก็มีเรื่องของสภาพร่างกายล้วนๆเลยทำให้ในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมีโอกาสในการลงเล่นน้อยนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีการพูดคุยในเรื่องของการต่อสัญญา มีการเขาเรียกว่าอะไรลดเงินเดือน มีการคุยกันตัวเลขไม่ลงตัวสุดท้ายก็ต้องแยกย้ายไปนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็น True Bangkok United ที่คว้าตัวไปร่วมทีมนะครับ ทั้งนั้นและทั้งนี้ยังไม่ 100%นะครับ อย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าเป็นข่าวลือที่มีมูลแล้วก็น่าจะเป็นไปตามนั้น แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันก็ยังมีอะไรที่จะเกิดขึ้นได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไป ถ้าสมมุติว่าพี่มุ้ยเปิดตัวกับแข้งเทพจริงๆ ผมดูแล้วก็น่าจะเป็น big deal สำหรับช่วงก่อนเปิดฤดูกาลใหม่นะครับ เพราะว่าการซื้อขายโยกย้ายนักเตะในฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่ามันก็เงียบๆละนะครับ ทุกทีมหลายทีมเนี่ยลดงบประมาณไปเยอะ เพราะฉะนั้นการจะซื้อตัวแบบบิ๊กเบิ้มแบบ big deal เนี่ยมันจะมีไม่ค่อยเยอะ ก็คงจะเหลือแค่ธีรศิลป์แดงดานี่แหละที่หมดสัญญาแล้วต้องหาทีมใหม่นะครับ ก็เลยทำให้น่าจะเป็นผู้เล่นที่ฮือฮาที่สุดในรอบนี้นะครับ อันนี้เราไม่นับตัวผู้เล่นต่างชาติเนาะ ผู้เล่นต่างชาติเดี๋ยวคงต้องว่ากันต่อไปนะครับ เอาเป็นว่าเท่าที่ถามมานะครับ หลายคนถามมาเยอะมากหน้าไมค์หลังไมค์ก็เอาว่าผมได้ยินมาก็คงจะเป็นตามนั้นนะครับ พี่มุ้ยน่าจะจบกับ True Bangkok United อยู่ว่าจะเปิดตัวกันเมื่อไหร่อย่างไรเท่านั้นเองครับ